กล่อง PSI S2 HD ช่องรายการมีเป็นร้อย แต่อยากจะดูช่องประเทศเพื่อนบ้าน จะทำยังไง เดี๋ยวตามมาดูเลย สวัสดีครับ ท่านสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปตอนนี้เป็น EP 279 ครับผม จะมาแนะนำการอัพ Firmware ผ่าน Flash Drive นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ตัวที่ใช้อยู่ ก็จะทำให้กล่อง PSI S2 HD รุ่นนี้นะครับ สามารถที่จะรับชมช่องรายการเพื่อนบ้านได้นะครับ ก็คือช่องของพม่าตอนนี้นะครับ ที่กำลังมีปัญหาอยู่นะครับ ที่โดนปิดไปหลายช่องแล้วนะครับ การอัปเกรด Firmware ผ่านแฟลชไดรฟ์ครับ ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาอาการกล่องขึ้นอัปโหลดค้างที่ 100% ได้ด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องหา Firmware นะครับ ของกล่องรุ่น S2 AEC อันนี้ผมโหลดมาจากหน้าเพจของปัญหาทีวีดาวเทียมนะครับ ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ พอโหลดมาเสร็จนะครับ เราก็จะมาใส่ไว้ในแฟลชไดรฟ์นะครับ ตัวนี้นะครับ แฟลชไดรฟ์ผมก็จะต่อสายแบบนี้นะครับ เพื่อว่าผมถอดเข้าถอดออกบ่อยนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นสายแบบนี้มานะครับ เราก็จะเอาตรงปลายนี้มาเสียบ ไม่ต้องถอดเข้าถอดออกของแฟลชไดรฟ์นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้หน้า contact มันเสียง่ายนะครับผม พอได้ Firmware S2 AEC มาแล้วนะครับ ก็จะมาเสียบเข้ากับกล่อง ที่จะทำการอัปเกรดนะครับ ตอนแรกเปิดมายังไม่ต้องเสียบสายจานดาวเทียมนะครับ ต่อเฉพาะสาย HDMI เข้ากับทีวีก่อนนะครับ เปิดมามันจะขึ้นหน้านี้นะครับ เราก็นำสาย LNB สายจานดาวเทียมต้องเป็นระบบ KU band เท่านั้นนะครับ เราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบเข้าไปที่จุดนี้นะครับ หลังจากนั้นก็นำแฟลชไดรฟ์มาเสียบนะครับ ผมจะเอาปลายนี้มาเสียบเข้าไปนะครับผม เพื่อจะทำการอัปเกรด Firmware นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับปุ๊บ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ดูที่หน้าจอนะครับ แล้วเราก็ใช้รีโมทนะครับ กดมาที่คำว่าตกลงนะครับผม กดโอเคปุ่มกลางเข้าไป อัปเกรดโหมดให้เป็นรหัส คำสั่งทั้งหมดนะครับ อัปเกรดไฟล์ให้เปลี่ยนเป็น AEC S2 AEC นะครับ เป็นวันที่ 16 เดือน 11 2020 นะครับ ใช้ไฟล์นี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงคำว่าเริ่มครับ กดโอเคปุ่มกลางเข้าไปนะครับ แล้วก็ตอบตกลงไปนะครับ ทีนี้ก็ รอจนกว่ามันจะ อัปเกรดเรียบร้อยนะครับ 100% นะครับผม พออัป เกรด Firmware ผ่านแฟลชไดรฟ์เรียบร้อยนะครับ กล่องก็จะเช็ค OTA จากทางดาวเทียมนะครับ แล้วก็จะ OTA ใหม่เข้าไปนะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดครับ รอจนกว่ามันจะครบ 100% ครับ ขั้นตอนนี้ หลังจากอัปเกรดเสร็จนะครับ ก็จะขึ้นที่หมายเลข1นะครับ เป็น PSI AEC นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูช่องต่างๆกันนะครับ ก็จะเริ่มเรียงตั้งแต่อันนี้ช่องพม่าโดนปิดนะครับผม ปกติจะมีภาพอยู่นะครับ เรามากดไล่ดูนะครับ ก็ ยังสามารถรับชมได้เป็นบางช่องนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีปัญหากันอยู่นะครับ ก็จะมีถึงช่อง จะมามีช่องจากประเทศไทยเริ่มที่หมายเลข 83 นะครับ ก็จะเป็นช่องททบ5นะครับ นี่ครับ เป็นกลุ่มของรายการทีวีไทยนะครับผม ก็จะอยู่ประมาณ 80 กว่าขึ้นไปนะครับ ก็ดูได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ช่องการศึกษาก็ยังดูได้นะครับ ในช่องรายการต่างๆนะครับ ถึงหมายเลข 119 นะครับผม อันนี้เป็นช่องการศึกษานะครับ ช่องรายการต่างๆก็ดูได้ประมาณนี้นะครับ ของ อันนี้แปลงเป็นรุ่น S2 AEC แล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ 95% นะครับ ยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้นะครับผม ฝากให้กำลังใจโดยการกดติดตามช่อง แล้วก็กดตรงลูกกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ